นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอิติปิโสโลกนาถังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพระพุทธเจ้าประเสริฐเปิดโลกคาถาณจำเป็นโมบังเกิดพุทธเปิดให้เห็นอิติอรหัง อิติปิโสโลกนาถังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพระพุทธเจ้าประเสริฐเปิดโลกคาถาณจำเป็นโมบังเกิดพุทธเปิดให้เห็นอิติอรหังอิติปิโสโลกนาถังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพระพุทธเจ้าประเสริฐเปิดโลกคาถาณจำเป็นโมบังเกิดพุทธเปิดให้เห็นอิติอรหังอิติปิโสโลกนาถังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพระพุทธเจ้าประเสริฐเปิดโลกคาถาณจำเป็นโมบังเกิดพุทธเปิดให้เห็นอิติอรหังจักรวาลนิติจักรวาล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  สุภมัสตุ สุมังคลา รัตนโกสินทร์ศกที่ 243 ในรัชสมัยแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 แห่งพระราชวงศ์จักรี วันพฤหัสบดีที่ 31 ตุลาคม 2567 ตรงกับวันแรม 14 ค่ำเดือน 11 ปีมะโรง ชีววานอาสยุชมาชะศกจุลสังกาศราชาที่ 1386 ทีฆายุวรพุทธศาสนาล่วงได้ 2,567 ปี ตามสากลนิยม วัดสานการนิยมพรหมทินโนทอาทิตย์จันทร์แจ้งโชติใสแสง ในนักขัตฤกษ์ชื่อว่า เทสาตรีแห่งฤกษ์ธรณีใสสนิทสถิตในราศีมหามงคล ภายในมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระนิวิฐท่านเจ้าคุณบัวศรีชุตินทโล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุทธ์เป็นเขา ภายนอกมีนายวิรัตพิมพนิษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกาฬสินธุ์เขต 1เป็นประธาน และเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายศรัทธาสาธุชน ทายกอุบาสกอุบาสิกา เป็นสักขีพยานในการอันบริสุทธิ์ สามัคคีพร้อมใจสมัครจัดงานพิธีบวงสรวงมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคล รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หมายเป็นอาจริยบูชา และพุทธบูชาอันประเสริฐ ให้เกิดสิริมงคล วิมลต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าทั้งสามประการ ขนานพระนามมงคลแล้วไซเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์พระธรรมวชิระนิวินิต ท่านเจ้าคุณบัวศรีชุตินทโล อีกทั้งเป็นบุญญาธิฐานอันยิ่ง ให้เป็นสิ่งมหามงคล เป็นมหากุศลผลบุญญาราศีต่อทุกดวงชะตาให้เลิศประเสริฐดี ตลอดปีตลอดไป อันหนึ่ง ผลพลาบริสุทธิ์ ขอจงมีกำลังอันประเสริฐเป็นพลังอันยิ่ง คุ้มครองประเทศชาติบ้านเมืองให้ร่มเย็น คุ้มครองไทยจงมีสุขสวัสดีในการทุกเมื่อ บัดนี้ข้าอาจารย์เก่งกาจบ้งกาวง บัณฑิตพราหมณ์แห่งสำนักมูลพระธรรม หอพระเจ้าแก้วศรีสุรธรรมโม เมืองทวารวดีฟ้าแดดสูงยางจังหวัดกาฬสินธุ์จักนำประกอบพิธีพราหมณ์พลีถวายสักการะพลีกรรมเครื่องบวงสรวง ต่อท้าวสักกะเทวราช ทั้งเทพพยดาอารักษ์ อารามคามเขตวัดประชานิยมคู่สถานถิ่นนี้ และถวายพลีต่อครูตำรับและครูตำรา ครูเวทครูมนต์ครูกลคาถาทั้งหลาย อีกทั้งถวายสักการะต่อหลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็นศาลหลักเมืองคำบ้านพญาชัยสุนทรคำเมือง ตลอดถึงเทวดาทุกภพภูมิ จึงขอคุณความศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งบุญญฤทธิ์แห่งพระอริยสงฆ์จงประทานพรสิทธิเวชนำชัย บัดนี้ถึงการมงคลจักได้นำประกอบพิธีพลี